โปรส่งท้ายปีกับโปรโมชั่นดีๆ หั่นราคาสูงสุดมากกว่า ห้าหมื่น บาทกับโปรโมชั่นท้ายปีนี้นะคะ จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับส่วนลดไปอีก ห้าพัน บาท หรือโปรช่วยผ่อนอีก ห้า งวด กับรถเก๋งรุ่น Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า มีให้เลือกหลายคันที่สำคัญ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่เพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมขบวนรถเก๋งนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า อย่าง Toyota Vios ของเรามีให้เลือกหลายคันหลายสี และมีสีขาว สีบรอนซ์และสีดำนะคะ สภาพสวยใครอยากได้แบบแต่งซิ่งนะคะ ตอนนี้น้องแป๊บมีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบแปด ในราคาสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋ามากๆนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์รับรถ Vios ไปขับได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นเด็ดเดือนธันวานี้ไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้ารถคันแรกที่ปั๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งเครื่องพันห้าอย่าง Toyota Vios นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะ มีให้เลือกอย่างที่บอกนะคะ สีดำสีบรอนซ์นะคะ หรือจะเป็นสีขาวนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปีโฉมหน้าใหม่สีดำนะคะ ดุดันสวยงามมากๆนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่ด้วยกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ กลมกลืนกับสีตัวรถนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ ตรงกลางเป็นโลโก้ของ Toyota นะคะ ของเรานั่นเอง คันนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟด้านหน้าก็สามารถใช้งานได้แบบปกติได้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้ล้อแม็กอลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นยางแม็กซีดดอกยางหนาๆ เป็นยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ รุ่นนี้เครื่อง หนึ่งจุด ห้า อี ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ กระจกมองข้างก็จะประกอบไปด้วยไฟเลี้ยวนะคะ สภาพด้านข้างของตัวรถนะคะ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ สภาพสวยนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ รอบๆคันของเรานะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า Toyota Vios นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ รุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย ไฟท้ายไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ สภาพรอบๆคันคือสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้วยนะคะ นานๆจะมีเข้ามา เดี๋ยวเราไปพามาชมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ดูสภาพภายในรอบๆนะคะ คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็น ระบบไฟฟ้านะคะ สีสวยงามมากๆนะคะ คอนโทรลด้านหน้าต่างๆนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น คันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ ปรุงแต่งมาให้นะคะ ทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย ระบบแอร์ต่างๆนะคะ เครื่องเล่นต่างๆนะคะ ก็ยังใช้งานได้แบบปกตินะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ระบบต่างๆก็คือสามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ช่องแอร์ต่างๆนะคะ ปรับระดับได้เลย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นขั้นบันไดนะคะ ขับขี่ได้ง่ายๆมากๆเลย เดี๋ยวน้องแป๊บพามาชม ฝ้าด้านบนกันบ้างนะคะ คันนี้ฝ้าด้านบนต่างๆ ไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ รุ่นนี้ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ถึงจะเป็นรถเก๋ง Vios นะคะ แต่ว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขาก็ กว้างขวางนะคะ พอสมควรเลยนะคะสำหรับใครที่ อยากจะได้รถเก๋ง Vios นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังอย่างที่บอกนะคะ เบาะหนังไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ มี belt หรือว่าเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกตำแหน่ง ก็มีที่ตั้งนะคะ คาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนมาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้ของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ใครที่ได้คันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็มีที่วางแก้วด้านหลังนะคะ ให้อีกด้วย เดี๋ยวมาชมอีกคันหนึ่งนะคะ นอกจากว่าจะเป็นสีดำน้องแป๊บก็ยังมีในส่วนของปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาให้อีกคันนะคะให้ชมนะคะ ใครที่อยากได้รถผ่อนถูกมากๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ก็จะเป็นโฉมหน้าอีกหน้าหนึ่งนะคะ คันนี้ก็สภาพสวยเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็แต่งแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อนะคะ เป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ สภาพสวย แม็กนะคะ สวย แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปพามาชมรอบๆตัวรถนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวแม็กด้านหลังต่างๆนะคะ รถเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวมาชมอีกคันนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เช่นเดียวกัน คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นี่เลย ได้กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ สภาพด้านข้างเป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะแป๊บพามาชมข้างในนิดนึงนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะแป๊บขายในราคา หั่นราคาแล้วนะคะอยู่เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากราคาปกติอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ก็สภาพสวยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยเดินด้ายสีส้มนะคะ ลายกราฟิกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเราคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ ผู้หญิงที่ขับขี่ไม่ค่อยถนัดนะคะ ได้เซ็นเซอร์อันนี้มาถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และอีกคันนะคะก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า อีกคันหนึ่งเป็นสีขาว สาวๆคนไหนที่ชอบสีขาว อยากจะได้รถสีขาวนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ น้องแป๊บขายอยู่ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยด้วยนะคะ คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์ออกรถไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่เลยตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าสีขาวสวยนวลผ่องมากๆเลยนะคะ รถของเราคัดสรรรถปีใหม่ไม่น้อยและที่สำคัญนะคะ คัดรถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ มีให้เลือกอย่างที่บอกนะคะ สีขาวสีบรอนซ์สีดำนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ สภาพภายในคันนี้กันบ้างนะคะ สีขาวห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ นี่เลย สภาพสวยแน่นอนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถเก๋ง Toyota Vios ที่แป๊บพามาชมวันนี้นะคะ มีให้เลือกหลายคันใช่ไหมคะ นี่แค่เบาะๆนะคะ ยังมีเพิ่มเข้ามาอีกนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ รุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ ออกรถวันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆกับโปรโมชั่นสิ้นปีนี้นะคะ เราหั่นราคาจุกๆนะคะ สูงสุดต้อนรับปีใหม่นะคะ สูงสุดมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาท หรือโปรช่วยผ่อนอีก ห้า งวดเลยนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโล มาพร้อมดอกเบี้ยถูกสุดๆ เริ่มต้นอยู่เพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีโปรขับฟรีอีก เก้าสิบ วันด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าคนใดสนใจอยากจะได้รถนะคะ เก๋งของเรานะคะ เป็น Toyota Vios ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง สี่พัน กว่าบาท มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบแปด สภาพสวยพร้อมใช้งาน หากสนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไว้แล้วนะคะ และเจอเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย